าที่เอาขาไอะไรอัพของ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 ทุกคนดีค่ะอินฟูเดอร์นิวเวิร์สเป็นยังไงครับตลอดก็เอาเรื่องอยู่นะครับก็ตั้งใจมากๆครับแล้วก็จริงๆเราก็พยายามเก็บงำนนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเราต้องเราต้องพัฒนาตัวเองเนาะให้ก้าวกระโดดแล้วแหละเราก็ต้องพยายามที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆที่แปลกๆหรือว่าน่าสนใจนะฮะให้ให้ทาง ผู้ชมนะฮะได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงนี้นะฮะก็เลยเนยะฮะก็เลยคัดสรรพยายามคัดสรรแบบซีรีส์นะฮะที่คิดว่าทุกคนแบบน่าจะสนใจ<ม>แล้วก็คิดว่าหลายๆเรื่องยังไม่มีใครเคยเล่าไม่มีใครเคยทำานียออกมาทำาหคัดเลือกซีรีส์ที่ค่อนข,ข้างหลากหลายรสชาติมารวมในจักรวาลในนี้ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่า into the new universe นะฮะเราก็พยายามอยากจะให้เป็นจักรวาลใหม่ให้ทุกคนหันมามองว่าเฮ้ยทางดูบันดีได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยหรออะไรอย่างี้ครับผมเราก็ พยายามคัดนิยายหรือว่าเนื้อหาที่เรารู้สึกว่า,าน่าสนใจอย่างข้าวควาค้าเข่นเธออย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเองแล้วก็ให้เขาไปเขียนอะไรเงี้ยน,นะฮะแล้วก็อีกหล,หลายๆเรื่องที่เราอ่านแล้วร,รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมาะกับน้องของเราอันนี้ยังไม่มีใครเคยทำหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นนะฮะอย่าเล่นกับอานนท์พิเศษคนกลางนะครับซอมไวเวอร์ดืวเฮียก็หาวส้นที่คนแบบรอนานมากๆนะครับผมหรือว,ว่าเพิ่มเธอเหมือนกันก็คือทุกเรื่องคือจัดเต็มแน่นอน เราต้งบประมาณเข้าเป็นขนาดไหนคะในการสร้างเยอะมากครับจริงๆก็ตอนนี้ก็ขาอ่อนอยู่นะก<ช>็คือความคิดว่า <laughs> เฮ้ยแบบว่ามันเกินตัวเราไหมแต่อย่างที่บอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้กันติดังทั้งตัวเองแล้วก็น้องๆด้วยนะครากเราเราสึกว่าเราก็ต้องทําให้ได้นะฮะเชื่อมั <laughs> ม่นมั่นใจลงมือทำนบผมเชื่อมั่นต้องเชมือทำแล้วเกี่ยวฟัพร้อมใั้น้องๆในท่ายยังไงครับก็จริงๆแล้วอ่ะครับก็เราก็มีแบบว่าเขาเรียกว่ามี ครูที่ดีอยู่ด้วยนะฮะครูกา้าหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องไปฝึกฝึกฝนฝึกซ้กอมจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าก่อนที่เราจะทาซีรีส์เนี่ยยังไงเราต้องเตรียมให้ดีที่สุดอยู่แล้วจริงๆที่ให้ทุกคนดูครับมันก็คือตัวอย่างนะฮะทีเซอร์จริงๆเดี๋ยวมันจะมีไพร์ลอตอีกบางเรื่องอาจจะเป็นตัวอย่างเต็มเลยบางเรื่องก็ยังจะมีไพร์ลอตให้ดูอีก อยากให้ดูติดให้ลองติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นพัฒนาการของน้องแน่นอนยังไงการเตรียมการเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่อยากดูถุกคนดูเราตั้งใจทำออกมาให้มันมีคาแรคเที่มันเหนือชั้นกว่าคนอื่นแน่น,นอนครับ,ลบไลฟ์อัพใหม่ที่เปิดมาด้วยดีมดมิวสิกไครับอ๋อดีมดมิวสิกอย่างที่ทุกคนเห็นว่าทางทางเราะคะับเรามีเพลงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบการโคเวอร์เพลงหรือว่าเพลง OST ของซีรีส์ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาแล้วล่ะที่เราอาจจะต้องเปิดช่องแยกนี้ออกมาเราก็อยากจะลุยงานเพลงให้เต็มที่เพราะว่าน้องๆเราอะแค่ทุกคนเลยก็คือมีศักยภาพในการร้องเพลงกันสูงพอสมควรก็อยากจะพัฒนาน้องๆแล้วก็เนี่ยแหละฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทําให้น้องๆได้แบบใช้งอกมาแล้วก็มีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนพี่ๆส่วนสนทุกคนจะสับสนดีมีดีมีสิ้วนะครับเปิดไลฟ์อัพไปแล้วเสียงกรี๊ดกันหนัดฮอนทั้งในกันนอกความรู้สึกตื่นใจขึ้นนะพี่เอ๋ อุ่นใจครับอันนี้ก็เหมือนโล่งจริงๆบอกเลยว่าเป็นงานที่กดดันมากก็คือแบบจะร้องไห้ตลอดเวลาเพราะรู้สึกเครียดแบบเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ตลอดเวลาทุกคนจะเห็นว่าเราแบบวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่เราได้จัดงานแบบนี้นะฮะเรารู้สึกภูมิใจกับการเริ่มต้นที่ดีแบบนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงจริงๆที่ เป็นส่วนหนึ่งคะในการผลักดันที่ทําให้เราแบบมาสามารถจัดงานไลฟ์อัพแบบนี้ได้ครับน้องๆบ้างมีคนไหนอยากพูดความรู้สึกสำหรับวันนี้บ้างครับวันนี้สุดยอดเลยมิวกันนะมิวกันฮะก็มีรู้สึกยังไงโอตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับถึงได้มาวันแล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียผมเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับนอนไม่หลับเลยครับรู้สึกว่า มันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่กบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกําเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่ามันภูมิใจมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวที่ออกมาที่แบบว่าพยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทําโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ไม่ได้ผลตอบแทนได้ซ้ำอ่ะต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรนะ่ครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบเน อยากกลับไปอ่านเทงแล้วเนี่ยตอนนี้ครับผม <S <S เรากีใจมัน <S <S เรามีความสุขสุที่ว่าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขครับทุ้นที่เราไดินเสียงทุกคนแบบกรี๊ดหรือว่าส่งกำลังใจให้เราอย่างเงีย้ยบนเวท,ทีอย่างเงี้ยผมรู้สึกต้่นเ้นปลื้มใจม,มากๆครับทุกคนที่แบบเปิดที่เสื้อทุกเครื่องทุกคนก็ให้กำลังใจกันทุกเครื่องเลยมีหน้าก็ into the new universe ครับใา<ช>ก็ฝากก็ฝากพวกเราด้วยบ้านุดนตรีทุกคนเลยครับมีน้องใหม่เชนใหม่ด้วยนี่ ผมขอฝากด้วยครับต่อไปแม็กนัดกันสำหรับรับนสำหรับกันลูกสำหรับกันเป็นได้ยินได้เนี่ยมาครับก็สำหรับพวกเราก็ดีใจมากครับวันนี้ที่ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้วเพราะว่าเราเก็บความลับเกือบจะไม่อยู่แล้วครับก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้ได้ได้มีโอกาสแสดงนะครับผมทัวร์แล้วก็ด้วยเคกื่องหาวสดนะฮะแล้วก็ของค่ายด้วย ซาวไนเวอร mm ์นะครับก็ร ja ู้ส mm ึก hmm. ต <Ps> ื่นเต้นมากๆครับผมในวันนี้ที่แบบตอนที่แบบเหมือนทุกคนจะได้รู้แล้วแบบว่าเรามีอะไรเตรียมไว้บ้างครับก็อยากจะขอบคุณที่ออฟมากๆสำหรับโอกาสครั้งนี้จริงๆครับก็สัญญาว่าผมจะทําเต็มที่แน่นอนครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับทั้งดิฉันกับอาวสุนแล้วก็ทูเลยครับติดตามด้วยครับก็ยิดต่อในเรื่องการดูตัวน้อยอยู่แล้ว ก็อยากขอบคุณทางที่อัพแล้วก็ทางทีมงานหรือว่าหรือว่าคนที่สนับสนุนซัพพอร์ตหรือว่าคนที่ลงทุนนะฮะก็อยากขอบคุณมากๆากนะที่ซัพพอร์ตทุกเรื่องหรือว่าแบบบางเรื่องเนี่ยก็อยากแบบขอบคุณสปอนเซอร์ที่ซัพพอร์ตพวกเราด้วยนะครับก็ในเมื่อพวกเราได้โอกาสลรวก็จะทําให้แบบเต็มที่ครับในในทุกๆโปรเจกต์ครับที่แบบได้รับโอกาสในการเล่นนะก็ดีแน่นอนครับ อ๋อผมผมก็ดีใจนะครับที่จริงๆเราสองคนก็ได้มีโปรเจกต์ใหม่อีกถึงสาโปรเจกต์ครับก็มีซอมไบร์เวอร์มีพี่เจตกลางแล้วก็มีเกาหลีม,มีใช่ครับก็มีซีรีส์ที่เราจะไปถ่ายทำกับทางทีมเกาหลีแล้วก็ตื่นเต้นม,มากที่จริงเรื่องซีรีส์ของเกาหลีของเราก็เพิง่ง <ๆ S 2> มาฝืนเพิ่งไม่กี่วันไม่กี่วันข้างหน้าเองครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วแล้ว เราจะได้ไปเล่นกับทางตกานี้มันก็รู้สึกแบบดีใจมากๆก็ต้องขอบคุณทางแบบท้าเนื้อชินรับก็ทางผู้ใหญ่เกาหลีเอาแบบทุกทีทุกครับที่ให้โอกาสท่างของเราก็จะทำให้ในแบบนี้ทู้สึกครับแข้งแข้งเกมครับเป็นลูกครับผมเดี๋ยวโอเให้ทิวเตอร์นะครับเอาครไป ก็ยานิการ์โนนนะครับผมก็เราได้เห็นไพา์โลดของยานิการ์โนนนะครับผมก็รอมานานแล้วก็เหมือนกับได้เห็นตัวเต็มจริงไม่ไม่น่าจะตัวเต็มหรากยังครับผมยางใช่ก็แต่บอกว่าคือไอ้ก่อนอ่ะเราคือเราต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ถ่ายไพร์โหลดหรือว่าถ่ายอะไรแบบเนี้ยเราแทบจะแบบไม่ได้ดูแบบอยู่หลังกล้องเลยว่าแบบซีนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราตัดสินใจที่เราจะมาลุ้นตอนที่ออนหพร้อมกันเลยซึ่งไพร์โหลดนี้ก็เป็นไพร์โหลด ที่เราได้ดูบบกับำตอบกับคนยอะไรเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเราก็ตื่นเต้นมาก,มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่แบบให้เสียงการตอบรับกับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอยซ<อ>ัพพอร์ตพวกเราหมดนี้เลยแล้วก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจจนกระทั่งเกิดวันนี้ขึ้นมาได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็พี่เธอก็ต้องขอบคุณทางพี่อ๊อฟนะครับผมก็ทางพี่นัทนักเขียนนะครับผมที่ให้โอกาสนิดเจมนะครับผมได้เล่นเพลงแล้วก็หวังว่า จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบครบถ้วนครับครับผมงานนี้เลยครับทำแบบนี้ดีดีเลนี่ยมีป๊อปปี้มาคุยเสีองฟังรู้สึกเลยป๊อปปี้ไหมลูกนะเดอร์จินดอลก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็อย่างที่เราเคยบอกทุกสื่อเลยนะครับก็พี่อ๊อฟเก่งมากจริงๆแบ้านเราแต่ก่อนคือมันเริ่มจากการแบบทำยูทูบค่อยๆแบบผลิตคอนเทนต์ ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบมีกระแสขึ้นมาแล้วจนวันนี้ทมทมเป็นคนที่แบบอยู่หลังเวทีนะฮะและเห็นพี่อ๊อฟขึ้นมาพรีเซนต์แบบการแบบทำโปรเจคเตอร์ทำอะไรต่างๆครับคือพี่อ๊อฟเก่งมากฮะแล้วก็แบบเราก็ยืนแบบตบมือให้กำลังใจพี่อ๊อฟเสมอแบบรู้สึกแบบสำหรับทมที่เป็นเป็นน้องในน้องของพี่อ๊อฟนะฮะหรือว่าน้องในสังกัดนะครับก็แบบปลื้มปลิ่มใจมากๆครับพี่อ๊อฟลงมาแล้วทําแบบรู้สึกแบบ อดไม่ไหวอดอดไม่ไหวที่จะแบบว่าตบมือให้แล้วแบบเข้าไปก่อนให้กาลังใจอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ทําให้แบบบ้านของเราแบบว่าใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกสปอนเซอร์เลยนะครับที่แบบว่าสนับสนุนพวกเรานะครับก็ขอบคุณพี่ออบเลยครับที่ให้โอกาสน้องนะับครับผมก็ผมมากนะครับผมก็จะบ้านยังไงดีเราเริ่มมาตั้งแต่แบบก้าวแรกก้าวแรกตั้งแต่เราทำดูมันเองนะครับ ซึ่งเป็นเองไปเที่ยวไปโดนโกไปเที่ยวกันเองแล้วก็แบบหาคอนเทนต์ันเงด้วยนะตอนเริ่มนี่เราล้มลุกคลุกคลานมาเลยนะครับผมแล้วก็จนมาถึงวันนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นมากครับผมซึ่งมันจะไม่มีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าพี่ออฟทุกคนในเดือนหนึแล้วก็ทุกคนที่แบบสามารถให้กำลังใจกันจนถึงวันนี้นะครับผมรวมถึงถึงตัวผมเองด้วยนะซึ่งแบบบางทีก็หมดไฟว่างอะไรบ้างก็ยังมีแบบพี่ออฟคอยแบบให้กำลังใจเฮ้ยเราต้อง แล้วก็ทั้งเพื่อนด้วยทั้งเซนหนึ่งด้วยครับซึ่งผมมีความที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีความนึกซึ้งนะฮะเขาเรียกเราเรอสู้มาด้วยกันเราสู้มาด้วยกันสู้มาด้วยกันจริงๆนะ,ะงเครับจนถึงวนี้แต่บอกว่ารักทุกคน,นะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่ออฟขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนขอบคุณสมาชิกของดูมนดิทุกคนรวมถึงเซนใหม่ด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับน,ะะนักมืเซนด้วยนะฮะ ขาของปากๆซีรีส์หรือหรอเราพูดก่อนาผมก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนแฟนขลับทุกคนแล้วก็จริงๆก็ภูมิใจในแบบค่ายของเรามากเพราะจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเราเติบโตขึ้นเยอะมากครับทุกคนแบบตั้งใจรวมถึงพี่ออฟด้วยก็คือช็อกเหมือนกันครับที่เห็นพี่ออฟตัวไอพีเซนต์แล้วบอกดดนสด คือผมไม่เคยเห็นพี่อ๊อฟอยู่มุมนี้มาก่อนจริงๆครับเห็นมากเราจะเห็นแต่ความใช่แต่พี่อ๊อฟจะหลบหลังกล้องตลอดครับที่เขรู้เก็บของไว้อยู่ไงใช่นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออผมเชื่อว่าแบบพี่อ๊อฟทำงานหนักทำงานหนักมากจริงก็อยากขอบคุณผลงานดูกผที่พี่อ๊อฟแบบผลิตขึ้นมาเพื่อตอบแทนทุกๆคนที่รอดูแล้วเพราะรู้สึกว่าเออพี่อ๊อฟแบบเขาแบกรับภาระทุกอย่างไว้จริงๆเราพวกเราแบบจริงๆมีหน้าที่แค่หน้ากล้องด้วยซ้ำเนาะแต่คือเราอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเข้าไป ด้วยคิดในบางอย่างมีบ้างแต่รู้สึกว่าคนที่แบบแบกรับทุกอย่างจริงๆครับจริงก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนลูกปันดีทุกท่านนะครับก็ฝากสนับสนุนพวกเราค่ายของเราด้วยนะครับต่อไปแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับครับผมก็ทุกๆเรื่องเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับนครับผมไม่มี้ะไรพี่ลูกสองหมืันสองหมื่นนะครับผมก็จิมมี่นะครับโอ้ยวันนี้คิดย้อนนะรู้สึก ภูมิใจใ <น S 1> แทนทุกคนมากเลยที่ที่แบบมีคือเราไม่เคยคิดเลยว่าดูวันดิจะมีงานไลฟ์อัพของตัวเองด้วยซ้ำที่ผมเคยคิดครับแล้ววันนี้มันก็มีแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนที่ที่ได้มีผลงานออกมาครับผมแล้วก็ก็ฝากด้วยครับผมกับซีรีส์เรื่องตอมไวรเวอร์ที่ผมได้เล่นแล้วก็ทุกคนได้เล่นกันหมดเลยนีน่านะจะเป็นรู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่ผมน่าจะ คิดว่าทุกคนอยากจะเห็นมันมากเหมือนกันใช่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงเรื่องนี้ครับเพราะมันแปลกใหม่มากเราก็ไม่คิดด้วยว่าพี่ออฟจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้ขึ้นมา <laughs> ตอนที่บอกว่า <laughs> เล่นไหมจิมมี่เล่นครับ <laughs> พี่ออฟเอาเลยอ <laughs> ะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ผมอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือรู้สึกดีใจมากที่ซีรีส์ที่ผมที่ผมได้มองมันเอ,อตอนแรกที่ว่าผมจะได้รับเป็น ได้รับเล่นนะครับก็บมีปัญหาเรื่องสุขภาพมันได้ออกมาอย่างดีครับแล้วก็มัน่านไปได้ด้วยดีก็รู้สึกดีใจดีใจมากมแล้วก็คนที่ได้มาเล่นก็เหมาะสมมากใช่รู้สึกดีใจกับทุกคนมากจริงใช่ครับผมครับก็เอาจริงจากทุกท่านนะครับผมว่าหลายๆคนได้พูดมาแล้วแหละความในใจทั้งหมด รวมถึงร MM to right like ูปแบบงานที so, ่เราได้เห็นกันในวันนี้แล้วใช่ไหมครับผมว่าความเติบโตนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างที่ทรานนะครับคือขาดเป็นไปไม่ได้คือขาดแฟนคลับที่พี่สื่อมวลชนที่ให้ความสนใจในซีรีส์ทุกเรื่องรวมถึงความตั้งใจทํางานและผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทาได้ของบ้านดูบันดีผมเชื่อว่าบ้านนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวหนึ่งเล็กๆในตอนก่อนจนวันนี้มันใหญ่ขึ้นม <ả fulfillment S 1> ันใหญ่ขึ้น แล้วก็เชื่อครับว่าในอนคตมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกพร้อมที่จะผลิตสิ่งดีๆสู่ประชาชนสู่คนที่คอยรอหรือรอคอยนั่นเองนะฮะยังไงก็เชื่อว่าเราจะผลิตในสิ่งที่ดีที่สุดมาใช่ครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็คอยสพอร์ตแบบนี้ตลอดไปและก็ขอชื่นชมอีกหนึ่งท่านที่ผมจะไม่พูดถึงได้ผู้มีพระคุณของผมเองที่ออกขอมากนะครับองก็คือผู้มีพระคุณของผมอันเป็อัพป็นท้ายทีลวกันครับนะต้องให้เขาเป็ดท้ายจริงๆนะฮะ พองไปกินหัลอยพอมาแล้วเมกันที่รอสติ๊กอ่าโอเคโอเคในจริงในทุกๆซีรีส์อย่างที่บอกเราพยายามอยากจะหาความแตกต่างนะครับจริงๆปีหน้าเราก็รู้ว่ามีซีรีส์พิเรียดเยอะพอสมควรนะครับจริงๆเราก็แพลนไว้นานมากๆแล้วเหมือนกันแล้วก็แบบตกใจเฮ้ยมีคนทําเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับจริงๆอยากจะบอกว่าที่เราบอกว่าเราจะทําให้มันดีที่สุดเนี่ยที่คุณภาพให้มัน นำหน้าหรืออะไรเราไม่ได้ต้องการแข่งกับใครนะฮะจริงๆเราแข่งกับตัวเองเพราะเราแค่รู้สึกว่าเรามั่นใจอ่ะว่า Quality the King, ะฮะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเราต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพีเรียตไม่ว่าจะเป็นหนังเฮอร์เรอร์ซอมบี้ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องเลยนะฮะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจของพวกเราทุกคนเราคิดว่าความตั้งใจนี้จะออกมาสู่สายตาประชาชนนะฮะในปีหน้า จะพยายามทำให้ทันเรื่องนะครับพอเห็นภาพบรรกาศแบบนี้มก็ฝากเื่ะภาพก็ฝากดูบันดีนะครับแล้วก็มันดีเวิร์งด้วยนะครับก็ฝากอ็นดูพวกเราด้วยนะฮะเราก็ยังย้ำแหละต่อให้แบบทุกคนก anyway ็จะแบบเฮ้ยทำไมถ่อมตัวแต่มันก็คือความจริงเนาะเราก็ยังเป็นแบบบ้าน3ชั้น4ชั้นครึ่งที่ทุกคนพูดอยู่นะก็ยังแต่เราจะพยายามที่จะเป็นสิชั้น2ีชั้นนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ย<ป>ผมมั่นใจว่าความตั้งใจของทุกคนเนี่ยของพวกเราดมเดียจะทําให้พวกเราแบบเติบโตมากขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ฝากดมณดีไว้ในไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะไ่ทําให้ทุกคนผิดหวังครับอขอบคุณมากครับขอบคุณมาก